ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาค 5 บทที่ 555 ปะทุ นอกจากนี้ยังอยู่ภายใต้การหล่อเลี้ยงจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งพลังทางวิญญาณของเขาไม่สามารถส่งเสริมได้ภายใต้สถานการณ์ที่ทรงพลังเช่นนี้ โดยการปล่อยพลังทางจิตวิญญาณเท่านั้นที่สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ของนกฟีนิกซ์อมตะได้ จิตสำนึกที่ควบแน่นไม่ใช่สภาวะที่เคยใช้เพียงเล็กน้อยอีกต่อไปและต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะฟื้นตัว ด้วยการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องของถังซานและการเผชิญหน้าหลายครั้ง สติเริ่มมีเสถียรภาพและเขาสามารถใช้บางส่วนได้ มันเป็นของถึงความสามารถที่จะใช้ได้ด้วยสติเท่านั้น รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของถังซานและเขาก็ดึงดูดร่องรอยของจิตสำนึกทางวิญญาณของเขาอย่างเงียบๆและเจาะเข้าไปในทะเลจิตวิญญาณของเหมยกงจือค่อยๆกวนทะเลแห่งวิญญาณของเธอ ทันทีเหมยกงจือขมวดคิ้วเล็กน้อยและทะเลแห่งจิตวิญญาณเริ่มผันผวนภายใต้การกระตุ้นของจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ จิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ที่ฉีดโดยถังซานเริ่มเพิ่มขึ้น สิ่งที่เขาต้องทำนั้นง่ายมากช่วยเหมยกงจือบีบอัดพลังทางจิตวิญญาณของเขาเพื่อให้ทะเลแห่งวิญญาณสามารถมีพลังทางจิตวิญญาณมากขึ้น เตรียมพร้อมเมื่อเธอทะลวงระดับเทพในอนาคต ในฐานะอดีตราชาแห่งเทพเจ้าเขามีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงพลังทางจิตวิญญาณ เมื่อทะลวงไปสู่อีกระดับหนึ่งพลังจิตก็มีบทบาทชี้ขาดสำคัญยิ่งกว่าพลังของตัวเองเสียอีก ความแข็งแกร่งของพลังวิญญาณสามารถกำหนดศักยภาพของระดับที่สูงกว่าระดับเทพ ด้วยโอกาสนี้ในวันนี้เขาบังเอิญได้ช่วยเหมยกงจือบีบอัดความแข็งแกร่งทางจิตใจของเธอและปรับปรุงภูมิหลังของเธอในด้านนี้ พลังจิตของเหมยกงจือแข็งแกร่งมากแล้วหลังจากผ่านมรดกของเผ่าอสูรนกยูงพลังจิตของนางก็เพิ่มขึ้นถึงจุดสูงสุดของสถานะลำดับที่ 9 และจากการสืบสวนถังซานยังค้นพบว่ายังมีจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ในพลังจิตของเหมยกงจืออีกด้วย แต่นี่ไม่ใช่จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ที่เขานำมาจากชาติที่แล้ว ไม่เช่นนั้นเหมยกงจือจะจำชีวิตในอดีตไม่ได้แต่จะเกิดมาจากโลกนี้กล่าวคือก่อนที่เธอจะไปถึงระดับพระเจ้า เธอก็มีการกำเนิดของจิตสำนึกแห่งสวรรค์แล้ว นี่เป็นปรากฏการณ์ที่แปลกมาก ถังซานสัมผัสศักดิ์สิทธิ์อย่างระมัดระวัง และเขาเข้าใจทันทีว่าสัมผัสศักดิ์สิทธิ์นี้มาจากไหน มันมาจากวัตถุศักดิ์สิทธิ์ขนนกสวรรค์ซึ่งเห็นได้ชัดว่ามีกลิ่นอายที่เป็นของขนนกสวรรค์และการดำรงอยู่ของลมหายใจนี้ก็เป็นการรับรู้ของเหมยกงจือของขนนกสวรรค์ดูเหมือนว่าระดับของขนนกสวรรค์นี้จะสูงกว่าที่ฉันได้ตัดสินไว้ก่อนหน้านี้ รังสีแห่งจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ที่ขนนกสวรรค์นำมานี้เห็นได้ชัดว่าระวังจิตสำนึกของพระเจ้าที่ถังซานเข้ามา แต่คำสาบานเลือดถังซานที่ทำไว้ก่อนหน้านี้มีบทบาทสำคัญมาก คำสาบานเลือดถูกสร้างขึ้นสำหรับเหมยกงจือและคำสาบานเลือดเองก็ถูกตราตรึงอยู่ในทะเลจิตวิญญาณของถังซานและความรู้สึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาจะมีกลิ่นอายของคำสาบานเลือด ด้วยลมหายใจแห่งคำสาบานเลือดไม่เพียงแต่ทะเลแห่งจิตวิญญาณของเหมยกงจือเท่านั้นที่รับรู้การมีอยู่ของเขาแต่แม้กระทั่งความรู้สึกอันศักดิ์สิทธิ์ของขนนกสวรรค์ก็ค่อยๆจำเขาได้และไม่ปฏิเสธเขาอีกต่อไป ถังซานสัมผัสได้ถึงแสงแห่งจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างคร่าวๆและทำให้มันเสถียรในทะเลจิตวิญญาณของเหมยกงจือเขาสามารถแยกแยะและบีบอัดพลังทางจิตวิญญาณให้กับเหมยกงจือ แต่เขาไม่สามารถทำอะไรเกี่ยวกับจิตสำนึกได้ซึ่งไม่สามารถสัมผัสได้โดยไม่ได้ตั้งใจเมื่อสติสัมปชัญญะเกิดขึ้นการเติบโตในอนาคตมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อเจ้าบ้านและสามารถเกิดได้จากการฝึกฝนของเจ้าตัวเท่านั้น ส่วนที่ทรงพลังที่สุดของจิตสำนึกทางวิญญาณคือมันไม่ได้ถูกจำกัดโดยภูมิภาคกล่าวคืบอกว่าขนาดของทะเลวิญญาณนั้นไม่สำคัญสำหรับพระเจ้าในอนาคตบรรลุระดับพระเจ้าและเช่นเดียวกันกับการวิวัฒนาการของทะเลแห่งวิญญาณสู่ทะเลแห่งสติ ตามทฤษฎีแล้วจิตสำนึกของผู้แข็งแกร่งสามารถปรับปรุงได้ไม่จำกัดจนถึงจุดสิ้นสุดของจักรวาลแน่นอนว่านี่เป็นเพียงทฤษฎีไม่ใช่สถานการณ์ที่มีอยู่จริง รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาและใบหน้าของถังซานก็เผยให้เห็นแสงศักดิ์สิทธิ์จางๆทุกครั้งที่แสงในดวงตาของเขาเปลี่ยนไปพลังวิญญาณที่ฉีดเข้าไปในเหมยกงจือจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ปริมาณการอัดของพลังวิญญาณของเหมยกงจือค่อยๆเล็กลงเรื่อยๆแต่ก็มีความกลมกลืนกันมากขึ้นเรื่อยๆคริสตัลนิวเคลียสของพลังวิญญาณค่อยๆถือกำเนิดขึ้นในระหว่างกระบวนการบีบอัด เดิมทีถังซานไม่กล้าที่จะบีบอัดโดยตรงเธอแกนวิญญาณถูกสร้างขึ้นแต่มันจะแตกต่างกันหากมีความรู้สึกทางวิญญาณในท้องฟ้าด้วยความรู้สึกทางวิญญาณที่จะรักษาเสถียรภาพและปราบปรามการก่อตัวของแกนจิตวิญญาณเป็นเรื่องของหลักสูตรด้วยแกนจิตวิญญาณมันจะสะดวกมากขึ้นในอนาคตไม่ว่าจะปลูกฝังพลังทางจิตวิญญาณหรือฟื้นฟูพลังจิตวิญญาณของทะเลแห่งวิญญาณ ทุกอย่างดำเนินไปอย่างราบรื่นกว่าที่คาดไว้นี่คือข้อดีขององค์การที่คนสองคนเข้ากันได้ถังซานจะทำสิ่งนี้กับบุคคลอื่นไม่ได้การฉีดคู่ของวิชาเสวียนเทียนและพลังทางจิตวิญญาณทำให้รัศมีของพวกเขาเข้ากันได้มากขึ้นหลังจากที่ถังซานช่วยเหมยกงจือทำให้แก่นจิตวิญญาณมีเสถียรภาพแล้วเขาก็ช่วยให้เธอแนะนำเธอเพื่อปลดปล่อยพลังทางจิตวิญญาณจากแกนจิตวิญญาณเพื่อสื่อสารกับพลังโลหิตของเธอเองด้วยวิธีนี้พลังทางจิตวิญญาณที่เพิ่มขึ้นจะสามารถควบคุมได้มากขึ้นพลังเลือดง่าย การประสานกันของแกนจิตวิญญาณนั้นดูเรียบง่ายแต่จริงๆแล้วมีคนที่แข็งแกร่งน้อยมากในแดนสวรรค์ที่สามารถทำได้นี่คือความแตกต่างของวิธีการปลูกฝังในทวีปนางฟ้าไม่ว่าจะเป็นเผ่าสัตว์ประหลาดหรือเผ่าวิญญาณ พวกเขาให้ความสำคัญกับการฝึกฝนสายเลือดมากขึ้น และในโลกที่ถังซานเคยมีวิธีที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นเรื่อยๆในการฝึกฝนพลังทางจิตวิญญาณยิ่งไปกว่านั้นเขาเป็นอดีตราชาแห่งเทพเจ้าและความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับพลังวิญญาณและจิตสำนึกของเขานั้นหาตัวจับยากในโลกนี้ มันง่ายสำหรับเขาที่จะทำสิ่งต่างๆและเป็นไปไม่ได้ที่จักรพรรดิอสูรตัวใหญ่จะทำได้ดีกว่าเขาที่นี่ หลังจากเสร็จสิ้นการฝึกฝนของเหมยกงจือจะก้าวไปอีกขั้นอย่างไม่ต้องสงสัยและด้วยการเกิดของแกนจิตวิญญาณตราบใดที่เธอฝึกฝนอย่างขยันหมั่นเพียรในอนาคตอันใกล้นี้การใช้การเปลี่ยนแปลงของเสือขาวและการเปลี่ยนแปลงของนกยูงจะไม่เกิดปัญหาพร้อมกันเป็นปัญหาอีกต่อไป หลังจากทำสิ่งนี้เสร็จถังซานไม่หยุดเขาทำให้สถานะของเธอเสถียรและยืนยันว่าเขาอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดด้วยพลังทางจิตวิญญาณของเขาเองเขาได้นำร่องรอยของพลังทางจิตวิญญาณของเหมยกงจือและฉีดเข้าไปในทะเลจิตวิญญาณของเขาเองในทางกลับกัน ทะเลแห่งจิตวิญญาณของถังซานนั้นใหญ่กว่าของเหมยกงจือและพลังวิญญาณภายในของเขานั้นแข็งแกร่งกว่าเช่นกันพลังทางจิตวิญญาณของเหมยกงจือที่อยู่ภายใต้การคุ้มครองของพลังทางจิตวิญญาณของเขาจะค่อยๆเข้าสู่แก่นของทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขาพื้นที่ นี่คือเหมยกงจือและไม่ว่าจะมีตัวตนใดก็ตามหากพลังจิตบุกถึงระดับนี้ถังซานจะเป็นอันตรายอย่างใหญ่หลวง ทะเลจิตวิญญาณทั้งหมดของถังซานดูเหมือนจะหายใจลำบากและมีจังหวะของพลังวิญญาณโดยรวมของเขาแต่เขาไม่ลังเลเลยแต่ค่อยๆประทับพลังวิญญาณที่เป็นของเหมยกงจือด้วยจิตสำนึกของเขาเอง ช่วงเวลาที่พลังจิตของเหมยกงจือประทับบนจิตสำนึกของถังซานร่างกายของถังซานก็สั่นสะท้านทันทีและคนทั้งตัวก็สั่นสะท้านไม่ได้ราวกับว่ามีใครคนหนึ่งลวกส่วนลึกของสมองของเขาด้วยเหล็กตีตรารู้สึกว่ารุนแรงความเจ็บปวดทำให้ทะเลวิญญาณของเขากระตุกและเมื่อพลังวิญญาณของเขาพลิกกลับเขาจะปฏิเสธมันโดยไม่รู้ตัว ถังซานได้เตรียมไว้สำหรับสิ่งนี้แล้วเขาบังคับควบคุมพลังวิญญาณของเขาเองไม่รวมพลังจิตวิญญาณรอบข้างทำให้รังสีของพลังวิญญาณของเหมยกงจือถูกตราตรึงอย่างสมบูรณ์บนจิตสำนึกทางวิญญาณของเขาเองและไม่มีความต้านทานเลย ด้วยรอยประทับแห่งจิตวิญญาณนี้บนจิตสำนึกของเขาในอนาคตเขาจะมีความเชื่อมโยงระหว่างเขากับเหมยกงจือซึ่งตรงกว่าคำสาบานเลือดคำสาบานเลือดเป็นเพียงข้อจำกัดของเขาแต่รอยประทับวิญญาณนี้อย่างไรก็ตามมันสามารถทำให้เขารู้สึกถึงอันตรายใดๆที่เหมยกงจือต้องเผชิญเมื่อใดก็ได้ เมื่อสัญญาณชีพของเหมยกงจืออผันผวนอย่างรุนแรงเขาสามารถสัมผัสและล็อกตำแหน่งของเธอได้ทันทีผ่านความรู้สึกทางจิตวิญญาณของเขาและช่วยเธอโดยเร็วที่สุดเขาสามารถใช้ความรู้สึกทางจิตวิญญาณเพื่อช่วยเธอโดยตรงผ่านการเชื่อมโยงของพลังทางจิตวิญญาณนี้ ในเวลาเดียวกันนี่ก็เทียบเท่ากับถังซานที่เปิดใจรับเธอหากเหมยกงจือต้องการที่จะเป็นอันตรายต่อเขาผ่านการเชื่อมโยงนี้มีความเป็นไปได้ที่จะทำลายจิตสำนึกของเขาเป็นไปไม่ได้ที่จะปล่อยตัวเองแบบนี้ให้ใครนอกจากภรรยาของคุณเอง